สบายดีเด้อทุกคนสบายดีจากเซโนเนาะทุกคนตอนนี้กบอยู่สะหวันนะเขต เดินทางมา แต่เช้าเนาะทุกคนออกมาตั้งแต่ ออกบ้านแต่ห้าโมงครึ่ง หากะฮอดนี่เนาะเพราะว่าพวกเรามา กันหลายคน ขี่รถตู้มาเนาะทุกคนพวกเราจุดประสงค์พวกเรา พวกเราจะไป ปากเซ จะไปปากซองพุ่นแหละ อันนี้เราก็มาแวะกินข้าว ตอนนี้ สามโมง อยู่เซโนเนาะทุกคน นะเซิร์นแวะเซโนเซเว่นอยู่นี่เนาะ พากันมา เก้าคนสิบคนกับ คนขับรถไอรีเนาะ ไปมื้อนี้เราจะไปกินข้าว จะไปกิน Ping kai Seno กันเนาะทุกคน แดดอากาศร้อนดี หากันนอนตื่นเนาะทุกคนล้างหน้าไปเมื่อกี้นี่ก็สว่างแน่หน่อยนึง นี่พวกเราจะไปย่างปลาเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อทุกคนคลิปนี้จะเป็น คลิป กินปิ้งไก่กันเนาะกินข้าวกัน นี่ทุกคนร้านปิ้งไก่เต็มเลยเนาะ เบิ่ง Ping kai Seno พุ่นมาตั้งแต่พุ่นเลียนเข้ามา นี่ Ping kai Seno
จักคนเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ประมาณ
เอาตำยังแน่
ราคาเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้
อ่ามีแสนหนึ่งแสนสิบแสนสาม
เด้อ แสนสิบแสน
ใหญ่สุดในแสนห้า
โอ้ใหญ่สุดแสนห้า
โดย
แสนสิบแสนสาว
ตัวนี้แสนหนึ่งตัวนี้แสนสิบมันสับกัน
อ๋อ
ตัวมันจะเป็นตามลำดับมัน
เออถึกสุดแสนหนึ่ง
นี่
แสนหนึ่งแสน
แปดสิบจะมีแต่บามันเบิด
เออ
แม่นย่านกินบ่เบิด
อันพวกใส่นี่เลยไม่เท่าไหร่
เข้าหา
สองห้า
โดย
แล้วจะขึ้นเป็นเงินดอลลาร์ให้นะทุกคน
เครื่องไก่ลาดได้ละ
อ่า
แม่นไม่ใช่ไกลละ
ไทยลาด อ่ะกับตำบักฮุงเนาะทุกคน
ไก่ไก่มีเครื่องในบ่
กินตำบักฮุงนำ กินรวมกันเนาะ เนี่ยอันนี้ปิ้งไก่เลย อือหือ ฮ้อนอ่ะ นี่แล้วตำบักฮุง มาหอม
นัวปลาแดก
หอมหอมปะเด็ก
หอมหอมผัดซิม
นั่งกินเลยครับ ไอลีมากินล่าสุดมื้อใด
ล่าสุดว่ะ เดือนสิบสองพุ่นนะ
ปีกายเลยแม่นบ่
แม่นปีกายเลย
เฮาช่วงเดือนห้ามาล่าสุด
โอ้เด้อ Ping kai เด้อพี่น้อง
Grilled chicken
อยู่ อยู่อั่นต่างประเทศมีแบบนี้บ่คือสิมีคือกันแล้วเนาะแต่ว่า
มีติ
ฮะ
แม่นบ่
อยู่อเมริกามีบ่แบบนี้มีแต่ว่ามันก็สิคนละแบบกันแต่ว่าข้อยมักไก่ทางต่างประเทศหลายกว่าเด้
เออ ว่ะ
เพราะว่ามันน่าจะเลี้ยงเลี้ยงสะอาดกว่า
อืม
ถึงจะบ่เป็นไก่ลาดแท้แต่ว่ามันก็ฮู้ได้ตามเคยไปกินมารู้สึกว่ามันแซ่บกว่าแซ่บคนละแบบแซ่บคนละแบบบ้านเราก็ได้แซ่บ
มันมันรู้สึกว่าไก่บ้านเขามันจะโตใหญ่กว่าเนาะ แล้วเขาคือแบบคืออย่าง turkey turkey หยังสักอย่างอะนะ
อ่าซีนก็ซีนก็นุ่มคือกันเด้
อ่า
ทางนั้น
มันแซ่บคนละแบบเฮาว่า
แซ่บคือกัน
มาแวะกินข้าวนะทุกคน ตอนนี้หิวแฮงตอนนี้มื้อเช้านี่ว่าสิถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าเมื่อย นอนจักชั่วโมงนี่ตื่นเต้นเด้สิได้เดินทางไกลมากับไอลีไอลีเฮ็ดทัวร์เนาะอันนี้ อี พี กินไก่ก่อน ต่อไปย่างปลา <laughs> ส้มหมูก็มีทุกคน นี่ส้มหมูก็มี แต่ห้างส่วนใหญ่ก็ขายคล้ายๆกันหมดเด้บางร้านก็ขายปิ้งอ่า ปิ้งไข่นำไข่ปิ้งนำอากาศ <coughs> อากาศร้อนเนาะช่วงนี้เนาะทุกคนอากาศร้อนเข้าดีไปเดี๋ยวตำบักหุงแล้วแหละเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ไก่ตำบักหุ่ง เซโนมือฟรีมื้อนี้มือฟรีไปอ้ายเราก็จะจะให้ดีลงไหม
เข้าเลยเด้อ
นี่ตำบักหุงมาเลยทุกคนปิ้งไก่เหรอ
เอาอ่ะกบโซยจังหวัดกบ
ฮะซวยเลยว่ะ
ตำบักหุ่งนะยอมมาใช่เลย
ซวยกับซวยละ
อ่า
มาปิ้งไก่แล้วก่อนลักปิ้งไก่แล้วก่อน <laughs> เราซื้อก่อน
อ๋อ
ไอรีจะบังกล้องเขา
ตำบักหุ่ง เอาไปไป
มา
โอ้แซ่บอืมตำบักหุ่ง
อืมอีกแล้ว
แซ่บว่ะ
แซ่บมาก
โอ้มา
บ่ที่จัดช่วงนอนแล้ว
ปรับก่อนบ่
ตอนนั้นปั๊บ
ไก่ตำลังเนาะ
ลักไก่แล้วก่อน
<laughs>
<laughs> ได้ทอดไก่เอาเลยมันฮ้อนเลยเนาะนี่
แม่นครับ
มื้อหนึงขายจักโตเลย
อ่าแล้วแต่สามสิบสามสิบสี่สิบแล้วแต่
หลายสุดได้จักโตขายสุด
ประมาณหกสิบเจ็ด
โอ้
สมมันหลายห่านเด้
โดย
หลายห่าน
หลายอีหลีเด้
แม่นมีประมาณเกือบสามสิบห่าน
<laughs> เรียงกันไว้นี่บ่ฮู้ฮ้านใดเป็นฮ้านใดแต่ว่าแซ่บเด้
ชิมชิมชิม
อ๋อไปอืมข้าวเหนียวฮ้อน
เบอร์นั้นไก่ดำอะ
ไก่มาแล้ว
มันเป็นจอน หมดเลยเนาะ หิวหิวหิว
อ๋อ เอ้ยกินข้าวของคุณ
อันนี้มา
อ่า
โอ้หม่ำ
เอาแบงค์ขึ้นแบงค์ขึ้น
สั่งหม่ำนะ
อ่าไป
ไก่เฮาบ่แบ่งไก่สิ
ด้วย
แตง
โอ้ตำแกงน้ำ
จังได้อยู่เราเฮ็ดจังไดล่ะ
มันมันคนละรสชาติ
โอ้แต่แซ่บขนาดตัวได้
บ่เอา
แรกตัวมา
คือตอนนี้เรามาแวะกินข้าว อยู่เรียนเซโน นี่น้ำมันแบบบนพวกห้อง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 
อย่างนึง
ได้เอาเลยเด้อ เข้าเด้
เออ ฮ้อนฮ้อนเลย
นี่เป็นก้นไก่ ก้นไก่ก้นไก่
จับมันเดียวกับที่กลไก่ถึง
โอ้ บ่ปานใดก้นไก่นี่ผ่านก่อน ขอไปเถอะ
น้องไก่ดำอ่ะ
ไก่
ไก่ลูกดำแม่ลูกดำมันสิมีหน่อยต้องสั่งร้อยตัวติดมาประมาณตัวสองตัว
โอ้ อืมเนื้อไก่ดึกดำทุกคน
มากินแล้วก็ไปต่อ
แซ่บขนาด ไก่ดึกด
คนจีนมันจะเป็นเป็นยาตุนเป็นอันเด็ก
ำโอ้
เขาจะมาไปสุนยาไปถึง
ว้าว
ไก่เดินมากันแดด
ครับ อันนี้เขาบอกเข้าเสียงเมี่ยง
ไปตู้ไหม
เฮ้ยยังไม่
ไม่เหรอ
เออนั่นบวง โอ้โหไอ้ลิง
เราเป็นอะไร
ครับผมว่าบอก
อืมเข้าใจ นี่บวงนะ อ้าว โอ้ดี ดี อืมเนาะ โมงนี้หิวแล้ว
หิว
เดี๋ยวหิวนะ
เป๊ปซี่ใช้จอกมีเรื่องสั่งไหน
โอ้ตำเจ้านัวลึกตำนัว
มันนวลประเดี๋ยว
นัวลึก
นัวเลย
เบามันหน่อย
<laughs>
จะเบาจะเบาเลยจ้ะ แซ่บบ่
เอานัวลึกกับแซ่บตัวเนาะ
นวลเลยเย็นมาแก
ออกเค็ม นวลด้วยประเดี๋ยวเค็ม ประแดกของแซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
พอได้มีกินมาก่อนเลยเว้ย
เขาหินบ่
มัน
กินแห้ง
กินแห้ง
บ่เข้าเนี่ย
ก็บอกหอม
เข้าเข้า เข้าเต็มบ่
บ่ฟ้าเชียว
เอาอยู่
ดีดี
โชเฟอร์ก็หิวเด้อ
โชเฟอร์
อ่าตำถั่ว
ทางบ่ค่อยดีเนาะ
ตำบักทั่วข้างใน
สองจานเด้อ
โอ้ตำถั่ว
ใช่
แนวละศาสตร์ตัวนี้ อืมไก่ดำแซ่บ เคยกินแต่ต้ม
คำเข้าใหญ่ๆจำเบะสินะโอ้จำน้ำมันก็แซ่บแล้ว
มา สุดยอด
ตำแซ่บเลยแซ่บแซ่บ
เด้อขอบใจจ้ะ
แต่ว่าตำบักทั่วไปแล้วแซ่บเนาะ
ตัวแซ่บกูมูเป็นปะ ตามที่หลัง
คน ของ ให้ตำบักถั่ว อ่าเดี๋ยว
อืม
ครับ แซ่บ
ใส่ราคาได้เลิกเนาะ
แซ่บทุกตำ
เจ้า
เหี้ยแล้วมันหลัง ไปดังไป
กินบอลยิ่งมันยังไงก็แซ่บ
ที่พอ
ติด
ปุ๊กแต่ห้าโมงครึ่ง
พอปุ๊บ
พ่อเพื่อเอาไปอันส่งลูกส่งเต่าคนจะมาปีเก้าโมง
นั่งหัวมาเลย
แซ่บครับ
โอเค
อ๋อ
เป็นปันมาสิบบาท
ได้
ว่า
น้ำซื่อๆครับ
ปิ้งไก่ก็แซ่บแซ่บเลย
โอ้ย
พาพาทัวร์มาลงนี่มีราคาพิเศษบ่ไอ้
นี่นี่นี่มาโหลดนะ
มี
มีแล้ว
นี่นี่นี่ทัวร์เนี่ยค่อยเป็นโซค่อยเป็นโซเฟอร์เนี่ย
ได้ได้ได้อะไรที่
อ่าขอบใจ
จับใส่ได้สองสี่ มื้อหน้าจะพามา
มื้อหน้าสิพามาอีกคันได้มาแว่จื้อแล้ว เฮ้ยเราเฮ้ยเราก็
อะไร
ก็คิดว่ามานะก็เห็นเราก็ผู้เดียวก็เลยเอามา
แป้งหนาไม่ให้ให้รอ ได้ได้ได้
แซ่บแซ่บสมกวกอยู่เด้อ
แซ่บสมกวก
เออเอื้อยแล้วกวงว่ะ
อืม
ตำตำบักพุงแซ่บหน่อยนึงแกงแซ่บแซ่บแซ่บหลายสุด
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บว่าทุกอย่าง
บ่แม่นเขา
ธรรมดากันนะดิ
มันดีจะมันดีแต่ตอนถือกันเนี่ยเนาะ
ตีกันตอนเลี้ยงลูก
มามาเบรกครอบครัวเสีย
จะมูเลยล่ะ
เย้ลูกหลาน
นั่นบุญ
น้ำพริกเป็นซีหิวอยู่เพราะว่ากินซองเห็ดกินน้อยๆเนี่ย
กินคนรู้ไหมวะพอแบบกำลังแซ่บก็เลยไม่อยาก
พวกหาบ่เห็นแล้วคือว่ามันนั่นห้องน้ำ
เอาละตามอัคนีใส่ลงไป
อืมได้ก็ได้
เด้อคุณเด้อ
เจ้าถ่ายรถเขาบริเวณเขาจะกิน
หนึ่งสองสาม ได้อยู่อ่ะ
อืมได้ได้อืมบริการไทยมา
เอามาอีกจอกนึงเด้อ
ไปไทยหลงตังก็
ไปแบบต่างครับ
อืม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เด้อหนึ่งสองสาม
เต็มแก้มอยู่ เสื้อไม่พุ่งแก้มอยู่
มาเปิดได้ของหมดแค่
โอ้โหตอนเนี้ยไอ้เขาจะให้ทางนั้นย้ายมาพี่เบิร์ดบอก
อ่าก็ได้มันก็เอามาที่แคมทางดีก่อนนะบอกแม่
ส่วนใหญ่ย้ายมานี่บอก
ก็อันเดียวกันแต่ก่อนอยู่นี่อยู่นี่เลยก็ไปแค่ทางนะตัวเขา ตัวเขาอะไรกันเขาเฮ็ดดีได้หรอกำอยู่เหมือนเก่า
ว่า
มันง่ายสามเดือน สี่เดือนเหมือนมันจะสาม
ฮะ กลับไปกลับมา
อ่า ตอนไฟใหม่อยู่หันเนาะ
อืม
ไฟใหม่ไฟใหม่แล้วอันนี้ไม่นี้
อืม
เพราะนี่ไปกับไปมังกรอีกเทื่อนึงนะเทื่อนึงคือเขาให้สาธิตตัวนี้แต่รูปเดียวประมาณสี่เกี่ยวนะ
อืม ต่อไปต่อไปมื้อเดือนสีใหม่เนาะตัวนี้
อันนี้หาที่ปีอยู่เด้เขาประมูล
อืมบ่บ่ม่วง
เอาตัวเก่าใหม่
บ่เปลี่ยนกระจูดไปเปลี่ยนกระจูดมานะ
อ๋อแม่เปล่า
โอ้มีเลยใหม่อ่าน
นะ
ข้างหลังอ่ะใครจะเห็นนี่คือแบบ ใหม่ข้างหลังบ้าน อันบ่เห็นบ่ทันกันเรียบร้อยกัน
ไก่ซื้อง่ายนะกูตายมึงตายนะโลกตุยเข้าใจบ่ เด้
ใหม่เรามีสาเหตุ
มึงบ่ได้กูก็บ่ได้นะเดี๋ยวนี้ มึงก็ใจดิ มึงจิมานอนเก้าดูมือแต่บอกอยู่ คนมันจะชื่อ ชื่อแล้วมันจะมาหาบ่ เรียกไปฆ่า เรื่องกระจูดแต่เรื่องกระจูดมานี่
กินอิ่มแล้วเนาะทุกคน วันนี้พวกเราที่เดินทางต่อถือว่าแซ่บหลายห้านเรา ตำแบบโคตรแซ่บเลย ไอ้น้ำหิวข้าวเนี่ยบอกแต่ว่ารู้สึกว่าแซ่บอีหลีนะ ห้านนี้เนาะทุกคน
อะไรพิเศษ
ห้านอ้ายนี่ อยู่ข้างเครื่องกลางเลยเด้ระวังอันนี้เนาะ <coughs> ต่อหน้านี่เลยซื้อไปปตทอยู่หั่นนี่ห้านอ้ายเราเนี่ย เลขสิบห้าเออเลขเบอร์สิบห้าเนาะ ห้านเราเบอร์สิบห้า นี่
ด้วยเป็น
ห้านนี่เนาะแซ่บเบอร์สิบห้า
บอกมันจะได้มากินข้าวเซโนจะมา
ต้องมาลองมึงเด้อทุกคน
ได้เด้อ
แวะฮานี่นะเบอร์ที่ห้าแล้ว
เบอร์สิบห้า
แซ่บต่ำต่ำแซ่บปิ้งไก่ลูกดำแซ่บ
บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย